สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้มาถึงในส่วนของชาวเมถุนหรือมิถุนในช่วงเดือนมกราและกุมภาพันธ์นี้นะคะ ช่องนี้เป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้นะคะ ก็ ในส่วนของช่วงเดือนมกราคม วันนี้จังทำวิดีโอเนี่ยวันที่ แปด <coughs> มกราคมแล้วนะคะ เมถุนเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นเดือนที่ เกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลอง แล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะ การทำ หลายๆเรื่องหลายๆเรื่องให้แบบชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นการใช้เวลาที่จะ reorganize ก็คือ กลับไปจัดระเบียบนะคะ ชีวิต รายการ เอกสารสัญญาต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นการวางแผนสำหรับอนาคตหลังจากนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ เขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยมันอาจจะล่าช้าหรือว่าจะมีความรู้สึกว่าคุณต้อง คุณต้อง คุณต้องเตรียมพร้อมอะเยอะเป็นพิเศษก็ว่าได้นะคะ โอเค ทีนี้ <coughs> วันที่ดีของเมถุนเนี่ยก็คือ สิบสาม สิบสี่ นะคะ แล้วก็วันที่ challenge ท้าทายก็คือ หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ โอเค มาดูกัน แล้วก็สำหรับช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ชาวเมถุนเนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ มันอาจจะมีหลายอย่างที่รู้สึกถึงถึงความจริงจังซีเรียสในช่วงเดือนนี้นะ เขาบอกว่า เอ่อ อาจจะต้องหายใจลึกๆมากหน่อยในช่วงนี้ แล้วก็อาจจะต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณ รู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นจุดประสงค์ มันเป็นแผนการ มันเป็นเป้าหมายของคุณจริงๆ จะทำให้คุณน่ะสามารถออกจากปัญหาที่มันซีเรียสได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้อง เอ่อ ทำให้หัวเบาๆ ใจเบาๆนะคะ มันก็น่าจะทำให้คุณ ผ่านปัญหาหรือว่าเรื่องที่มันจะเจอได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ วันที่ดีก็คือวันที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ กุมภาพันธ์ ความวันที่ challenging ก็คือท้าทายคือ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ อ่านแล้วกลัวเลย อืม แต่ว่าของแจงเมถุนใช่ไหม ตอนนี้แจงทำเอกสารกลับบ้านอยู่เนาะ กับ กับไทยอยู่ก็เตรียมจริงๆ นี่ก็ เออร์เจน เร่งด่วนมากๆ ไม่แน่ใจจะทันหรือเปล่าด้วยซ้ำนะคะ อ่ะ ก็คาดหวังว่าจะทันอยู่ อ่ะ มาดูกัน สำหรับชาวเมถุนช่วงเดือน กุมกราคมก่อนนะ ตรงนี้นะ <coughs> เริ่มกันตั้งแต่มกราคมนี้ต้องบอกว่าดาวอาทิตย์คุณนะคะอยู่ในเรือนที่ แปด ก็คือเรื่องของ Other People Money เรื่องของการเงิน Passive Income นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของ เอ่อ transformation ตายแล้วเกิดใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ เกี่ยวข้องกับพินัยกรรมสัญญาต่างๆ การลงทุนลิขสิทธิ์ หรือว่าเป็นพวกแฟรนไชส์ Network Marketing ต่างๆ พวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้วิดีโอวันที่ เก้า เนาะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มันมี New Moon เกิดขึ้นในราศีมังกรคือเรือนนี้เนาะ ก็เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นเนี่ยค่ะ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลง เริ่มต้น เอ่อ การลงทุนใหม่ๆก็ว่าได้นะคะ วันที่ สิบสี่ มกราคมเนี่ยจะมีดาวพุธเดินถอยหลัง ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณเลยนะคะ แล้วเขาจะส่งผลกับคุณในเรื่องของตัวคุณเอง แล้วก็เรื่องของ การ การ อ่า ครอบครัวเป็นหลักนะคะ เดินถอยหลังทีนึงก็จะส่งผลเยอะมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ ในเรื่องของการเดินทางไกลต่างประเทศ เอ่อ อาจต้องเช็คนิดนึงบางทีตั๋วล่าช้า เอ่อ ไฟลท์เปลี่ยน หรือว่าเอกสารการเดินทางช้าเป็นพิเศษนะคะ ตรงนี้นะ ติดต่อสื่อสารบางทีผิดพลาดได้ง่ายได้ ต้อง ต้องแบบ คือการรีเนี่ยภาษาอังกฤษคือการทำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม <coughs> เวลาที่มันมีดาว retrograde แบบนี้ค่ะ เหมือนกับเราต้องกลับไปทำสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ยกตัวอย่าง จริงๆไม่ได้แบบว่าอยากเล่าเรื่องตัวเอง แต่ยกตัวอย่างให้ฟังเผื่อเพื่อนผู้ฟังที่มาฟังแล้วอะจะรู้สึกเออมันมีความคล้ายคลึงของเราเหมือนกัน <coughs> ขอโทษค่ะ เหมือนตอนนี้แจงเองเนาะ เอ่อกำลังจะกลับไทยใช่ไหม แล้วขอเอกสาร Thailand Pass นะคะ เข้าประเทศอย่างเงี้ยค่ะ คือลุ้นมากๆ จะได้ผ่านหรือเปล่า จะตกหล่นอะไรหรือเปล่า หรือแม้แต่การสื่อสาร การขอเข้าประเทศต้องโทรไปกับโรงแรมพวกเนี้ย บางที่บอกว่าเฮ้ยเข้าได้ บางที่บอกว่าเข้าไม่ได้ แม้แต่หน้าเพจมันก็แบบไม่เหมือนกันนะคะ ทำให้เราต้องทำหลายรอบมาก อันนี้คือยกตัวอย่างของ ของแจงที่เจอนะคะ ของท่านผู้ฟังก็มีโอกาสที่จะต้องย้ำคิดย้ำทำในเรื่องของเอกสารการสื่อสาร โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล เกี่ยวข้องกับการเรียน เกี่ยวข้องกับการ อ่า ไปต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับการออนไลน์ต่างๆ เอ่อ กฎหมายต่างๆด้วย ดูเยอะๆนิดนึงนะคะ เอ่อ สิบเจ็ด มกราคม ฟูลมูนในราศีกรกฎนะคะ ก็จะเป็นเรือนที่สองของคุณนะคะ เป็นลักษณะของการจบเริ่มต้นใหม่ บางสิ่งบางอย่าง บางคนได้รถ บางคนขายรถ บางคนให้คุณค่าตัวเองที่มันมากขึ้นกว่าเดิม บางคน มีช่องทางการหาเงินที่มัน เอ่อ เข้าใจแล้วว่าโอเคฉันจะเปลี่ยนรูปแบบการ การได้เงินของฉันแล้วอย่างสิ้นเชิงแบบนี้ก็ได้ เหมือนคุณเองอะค่ะ ที่ผ่านมาในวงรอบในวงรอบนี้นะคะ มันเกิดในเรื่องการเงิน เพราะนั้นใน สาม เดือน หก เดือนต่อจากนี้ค่ะ คุณรู้แล้วนะว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรอะบางคนเริ่มต้นการลงทุน เริ่มต้น passive income แล้วก็เพลาๆในเรื่องของ active income แบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งต้องบอกนี้ค่ะว่าจริงๆ full moon รอบนี้ค่ะ มันมีมุมที่ค่อนข้างจะยากเหมือนกันเกิดขึ้น เอ่อ มันอาจจะทำให้คุณนะคะกลับไป นึกถึง เรื่องราวในอดีต อาจจะเป็นปมในใจ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องพี่น้อง อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการรักตัวเอง มันภาษาอังกฤษคือ triggering ใช่ไหม เหมือนกับ trigger อ่ะ คือเหมือนกับไปแบบ จี้จุดจี้ปมนั้นของเราอ่ะเกิดขึ้น เพื่อให้เราอะค่ะปลดปล่อย release สิ่งพวกนี้ออกไปให้หมด เหมือนสมมุติว่าอาจจะเคยเจอเรื่องนึง อาจจะเคยลงทุนผิดพลาด อาจจะเคยโดนล้อในเด็ก ถ้าตอนเป็นเด็กทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจตัวเองเลยแบบนี้นะคะ <coughs> มันก็อาจจะ เจอเรื่องตรงนี้ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะคิดแล้วก็เคลียร์สิ่งนี้ให้ผ่านไปให้ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้ทราบแจงเป็นโควิด แล้วตอนนี้หายแล้วเพียงแต่ว่า post covid เนาะ after covid เนี่ยมันจะมีอาการไอเนาะต่อเนื่องไปอาจจะแบบเดือน สอง เดือนถึง หก เดือนนะถ้าที่คุยมานะคะ เพราะฉะนั้นต้องไอเยอะนิดนึงนะต้องขออนุญาต ออกตัวไว้ก่อนนะคะ วันที่ สิบแปด มกราคมก็จะมียูเรนัสเดินนำหน้านะคะ ของคุณเนี่ยตกในเรือนที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องราวที่ <coughs> เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับการอยู่เบื้องหลัง เกี่ยวข้องกับ การแบบเหมือน soul searching ต่างๆอะค่ะ คุณจะ เอ่อ เหมือนกับ ทุกอย่างสิ่งมันมาแบบออกแนวใช้วิสัยทัศน์ การมองการไกล การมองเห็นอะไรที่แบบ มันมาก่อนสิ่งอื่นๆประมาณเนี้ย เออ แล้วก็จะเป็นการ เหมือนกับบางครั้งอะคุณรู้สึกว่าคุณอะโดนบีบให้ต้องเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางบางอย่างที่เอ่อเป็นการคิดอยู่ในใจอะนะ โดยสิ้นเชิงก็ได้นะคะ แล้วก็ฟูลมูนครั้งนี้เนี่ยมัน มันอาจจะเพราะมันไปตกเรือน transformation ของคุณ แล้วมันกุมพลูโตด้วย เพราะนั้นน่ะเหมือนกับเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ เหมือนเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนสังคม เปลี่ยนอุดมการณ์ของคุณไปแบบโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ True Node เนี่ยค่ะ เขาย้ายเข้าสู่ราศี พฤษภ <coughs> ซึ่ง ขอโทษค่ะ ที่หายไปไม่ต้องว่าอะไรนะ <coughs> พูดไม่ออก คือ True Node เนี่ยมันย้ายเข้าสู่ราศีเดือนสิบสองเนาะก็จะเป็นภาวะแบบเหมือนการการทำมาอยู่เบื้องหลัง การเตรียมความพร้อม การไม่ค่อยออกสื่อมากมายนักเนาะเหมือนอะสมมติยกตัวอย่างเหมือนแจงเนี่ยช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ไลฟ์ออกหน้าเลย หลังจากนี้ไปก็คงจะอยู่เบื้องหลังไปอีกเป็นปีๆเหมือนกัน มันเหมือนเรา พยายามไปให้ถึงจุดนี้เหมือนกับการได้เตรียมพร้อมทำเบื้องหลัง อยู่เบื้องหลัง ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ soul searching จิตวิญญาณความเชื่อหรือว่าจริงๆสิบสองมันเกี่ยวข้องกับกรงขัง การได้แบบอยู่ในใจ introvert ประมาณนี้เหมือนกับหลังจากนี้ไปประมาณปีครึ่งอะค่ะ คุณจะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้เยอะมาก เจอเรื่องพวกนี้เยอะมากเนาะ ซึ่ง ดาว ราศีพฤษภอะมันเป็นเกี่ยวข้องกับกับการเงิน เกี่ยวข้องกับการให้คุณค่า เกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่จับต้องได้จริงๆแจงเข้าใจว่าหลายคนที่เป็นเมถุนนะ ปีครึ่งถัดจากนี้ค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะ เดือนสองเดือนนี้คุณจะ เหมือนกับหันมาทบทวนตัวเองมากเลยอะว่าอะไรคือสิ่งที่ตัวเองให้คุณค่าจริงๆ อะไรที่มันดีต่อใจจริงๆ ไม่ใช่แบบเหมือนก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ปีปีครึ่งที่ผ่านมามันจะอยู่เรือนที่หนึ่งคือการที่คุณอยากมีตัวตนอ่าอยากจะออกสื่อ อยากจะเป็นที่จดจำอยากทำอะไรเพื่อตัวเอง แต่ว่าจากนี้ไปปีครึ่งอ่ะมันเป็นลักษณะเหมือนกับการ การทำให้คนอื่น การเสียสละ อยู่กับตัวเอง เก็บตัวประมาณนี้นะคะ ก็ว่าได้เหมือนกัน ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมอังคารเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ก็จะ <laughs> ฉันขอใช้นี้เลย ไม่ได้ปริ้นมาหมดทุกใบเนาะแต่ว่าก็คร่าวๆมันก็ประมาณนี้ได้นะ ก็อังคารเข้าสู่มังกรเนี่ยจะทำให้คุณอะมีมีภาวะแบบ <coughs> active มากๆในเรื่อง passive income เรื่องของเอ่อการลงทุนเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย เรือนที่แปดคุณจะชัดมาก คือคุณจะมีระเบียบวินัยกับตัวเองเยอะมาก มีเสน่ห์ sex appeal สูงมาก ดึงดูดคนเข้ามา แล้วบางทีเนี่ยเหมือนสิ่งนี้มันจะลิงก์กับในเรื่องของการงานของคุณ ที่คุณต้องสอนที่ให้ความรู้คน โดยเฉพาะอาหารเครื่องดื่มอาหารเสริม ให้ความรู้งานสอนงานเดินทาง คือคุณอาจจะทำเบื้องหลัง อาจจะทำออนไลน์ แต่มันมาลิงก์แบบส่งผลดีกับคุณมากๆเลยนะคะ แจงมองอย่างนี้นะ เหมือนทำแบบจริงจังอะ่ะ เพราะอังคารเป็นอุดของมังกรอยู่แล้วเนาะ เพราะนั้น จริงจัง ฉันตั้งใจทำ แล้วมันจะอยู่ยาวไปอีกเกือบประมาณ หก สัปดาห์ต่อจากนี้นะคะ ทีนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ดาวพุธถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกร ก็คือเรื่องการเงินของคุณนะคะ คุณก็อาจจะได้กลับไปเจอ partner หรือว่า อาจจะกลับไปเจอคนเก่าๆ เอกสารสัญญาระวังนิดนึง อันก่อนหน้านี้เรื่องการเดินทาง หลังจากนี้เรื่องการเงินนะคะ เช็คเยอะๆนิดนึงจะดีมากเลยนะคะ อันนี้คือแบบ มันเหมือนการที่เรากลับไปทำอะไรสักอย่างอีกครั้งหนึ่งเหมือนแจงอะยกตัวอย่างแจงลงขาย Amazon ไว้นานแล้วเออแล้วมันจะ มีเรื่องบิลเรื่องโน้นเรื่องนี่ไม่ตัดบัตรอะไรเงี้ยคือไม่ได้สนใจจนกระทั่งกลับไปดูเอาเฮ้ยมีเงินคงค้างที่เราต้องจ่าย หกพัน เหรียญเอ้ยมันหกเหรียญ หกพัน บาท คือคือมันเหมือนกับเหมือนตอนนี้คุณลองสังเกตตัวเองหรือว่าลองพิจารณาตัวเองดูนะว่า ไปหักบัตรอะไรไว้ หรือเงินอะไรที่เรายังไม่ได้จ่ายเอกสารพวกนี้ออนไลน์ต่างๆอะค่ะมันมันลิงก์ถึงกันมากเพราะนั้นในช่วงนี้เนาะประมาณสัก สามถึงสี่ สัปดาห์ถัดจากนี้ค่ะระวังเรื่องเอกสารมากๆๆๆหน่อยนะคะ ถัดมา ยี่สิบเก้า มกราคมก็ดาวศุกร์เดินนำหน้าดาวศุกร์นำหน้าแล้วอ่ะของคุณมันอยู่ในเรื่องของการเงินนี่แหละทุกอย่างมันน่าจะ flow มากขึ้นนะคะเสี่ยงโชคจะลองเสี่ยงดูก็ได้คุณก็มีโอกาสอยู่นะคะแล้วก็มีโอกาสได้เงินแบบเหมือนลอยๆอ่ะลาภลอยเข้ามาลงทุน passive income พวกนี้มีโอกาสได้นะคะ หนึ่งกุมภาพันธ์จะมี New Moon เกิดขึ้นใน Aquarius ก็คือเรื่องของเอ่อต่างประเทศนะคะมีโอกาสเดินทางไกลนะคะมีโอกาสในเรื่องของ เอ่อเรียนต่อระดับสูงออนไลน์ต่างๆนะคะส่งผลไปหกเดือนถัดจากนี้เนาะบอกไปแล้วเนาะแล้วก็มันเหมือนกับ การเปลี่ยนครั้งนี้โดนบีบให้ต้องเปลี่ยนและเปลี่ยนแบบปุบปับด้วยนะคะ สามกุมภาพันธ์ขอบคุณดาวพุธเดินนำหน้าแล้วนะตรงนี้ก็โอเคดีขึ้นหน่อยนะคะแล้วก็ <coughs> โทษค่ะ สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้วันดีอยู่นะดาวพลูโต trine กับ True Node พลูโต trine กับ True Node ก็มันจะเป็นเหมือนพลูโตตอนนี้ของคุณเนี่ยอยู่ในเรือนที่ แปด True Node ในเรือน สิบสอง ก็คือเรื่องการเงินอีกอะพวก passive income อะลองดูนะลิขสิทธิ์ต่างๆดูว่ามีไหมหรือไม่ประกันก็ได้นะตรงนี้มันมีโอกาสได้กลับมานะคะ แล้วก็ สิบสี่ กุมภาพันธ์มันมีดาวพุธที่เข้าสู่ราศีกุมด้วย คุณอาจจะ active มากๆเรื่องการออนไลน์ นะคะต้องโทรต้องคุยทางไกลติดต่อต่างประเทศเยอะๆแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันเรียนต่อพูดคุยนะคะ คือดาวมันจะกระจุกตัวในเรือนที่แปดเรือนที่เก้าของคุณก็คือเรื่องการเงินเรื่องการต่างประเทศอะเยอะ <coughs> แล้วก็ สิบหก สิบหก กุมภาพันธ์ก็จะมีฟูลมูลในราศีสิงห์ ก็คือจะตกในเรื่องของ อ่า การเดินทางระยะใกล้ ช่วงนั้นก็อาจจะต้องเดินทางเยอะนะคะ ก็ เอ่ออาจจะมีการแบบเดินทางต่างจังหวัดเยอะแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ มันเป็นภาวะที่ เราอาจจะต้องรู้สึกมีความลำบากใจนิดหน่อยเสาเล็งจันทร์เนาะ อาจจะรู้สึกถึงความ เหมือนกับการจบเริ่มต้นใหม่รู้สึกเดินทางเยอะแยะมากมายจังเลยนะคะ ในช่วงเวลานั้น อาอาจต้องสื่อสารเยอะ อาจต้องติดต่อกับพี่น้องเยอะเป็นพิเศษก็ว่าได้นะคะ โอเค มาเดี๋ยวหยิบเป็นไพ่ ไหนล่ะ Oracle ให้กับคุณ แล้วก็ Tarot ให้คุณด้วย เรื่องงานนะคะ การสื่อสารเยอะแยะมากมายเลย อาจจะต้องมีภาวะการแก้ปัญหาที่มาจาก ตัวเอง อยู่อยู่คนเดียวแล้วสำเร็จนะคะ มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยมากหน่อยช่วงเวลานี้ แต่ถามว่าสำเร็จไหมก็สำเร็จอยู่นะ เพียงแต่ว่าทุกอย่างสิ่งมันเหมือนต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองกลับมานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ ตรงนี้ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ เออ ถึงแม้ว่าจะบอกไม่มีไม่มีอ่ะก็จะมีช่องทางการได้เงินเข้ามาจากทางใดทางหนึ่งแล้วนะ partner ช่วยเหลือ คือแบบไพ่ใหญ่ออกมาดีมากๆ เหมือนคุณก็ใช้ความสามารถของตัวคุณเองเนี่ยค่ะในการสร้าง The Hierophant ก็คือพวกเสียงโชคเสียงโชคเสียงทายก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็ได้ การสื่อสารสำเร็จมากๆ ใครฟังก็เชื่อ แล้วก็มี partner ที่ดีเข้ามาช่วยเหลือคุณ ก็เข้าใจว่าเรื่องการเงินของคุณน่าจะดีกับตัวคุณเองมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะ เรื่องของการต่างประเทศนะคะ ตรงนี้หรือว่าการเรียนนะคะ ตรงนี้อาจจะมีโอกาสเข้ามาเยอะไปหมด คุณตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดี รู้สึก ลำบากใจนิดหน่อยนะคะ แต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จ แต่บางทีมันมีความเหมือนกับที่ผ่านมาเคยผิดพลาดมาก่อน อาจจะเคยสอบไม่ผ่าน อาจจะรู้สึกว่ามีความลังเลหัวใจนะคะ ตอนนี้ก็ใจเย็นๆนะคะ ดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับคุณที่สุด ขั้นตอนแรกคือการตั้งโจทย์กับตัวเองก่อน สุดท้ายแล้วฉันอยากได้อะไรกันแน่นะคะ ถ้าเราไม่รู้อ่ะเราต้องลองต้องพาตัวเองไป แจ้งเพิ่งอ่าน The Magic of Think Big เนาะ ก็คือเขาบอกว่าเวลากลัวอะไรอะค่ะ เราแค่แบบเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นอะความกลัวมันก็จะหายไป คือต้อง take action นะคะ ลงมือทำเนาะ แล้วก็ ในส่วนของความรักนะคะ ตรงนี้ ความรักนะคะ เสียงมาพร้อมหมานะคะ